เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะติดตามข่าวนี้อยู่นะคะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุทางน้ำ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นมากนัก
ยัง
ปกติจะเห็นบนท้องถนนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เพิ่งอ่านไปที่เรือสองลำชนกันอันนั้นก็มีผู้บาดเจ็บ4ราย
ใช่ อันนี้ค่ะเป็นนักแสดงวัยรุ่นซีรีส์ดังนะคะน้องขี่เจ็ตสกีกลับจากรับประทานอาหารกำลังจะกลับเข้าบ้าน
ค่ะ
โดยมีแฟนสาวและแม่ของแฟนสาวซ้อนมาคือมากัน3คน
ค่ะ
ปรากฏว่าไปพุ่งชนเรือโดยสารข้ามฟากซึ่งบนเรือโดยสารก็มีอยู่3คนเหมือนกันก็คือมีคุณลุงที่ขับเรือมีผู้โดยสารผู้หญิงและผู้โดยสารผู้ชายปรากฏว่าพอพุ่งชนเนี่ยค่ะทางฝั่งเรือโดยสารข้ามฟากเป็นเรือหางยาวอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหตกน้ำ
ค่ะ
แล้วผู้โดยสารผู้หญิงเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็คุณลุงที่ขับเรือก็จมหายไป
ค่ะ
แต่ผู้โดยสารผู้ชายเนี่ยรอดปรากฏว่ากว่าจะเจอร่างของคุณลุงขับเรือและผู้โดยสารผู้หญิงเนี่ยโอ้โหกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ
หลายชั่วโมง
เสียชีวิต 2ศพจากเหตุการณ์นี้ค่ะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 3 ทุ่ม 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะทาง 1669 ได้รับแจ้งค่ะ ว่าเรือพุ่งชนกันกลางแม่น้ำเจ้าพระยา นี่นะคะใกล้ๆกับท่าน้ำบางกระเจ้า ต้องดูภาพเหตุการณ์คือมีคนตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าเจ็ตสกีขี่มาเร็วเกินไปหรือเปล่า 2. น้องนักแสดงวัยรุ่นที่เป็นคนขี่เนี่ย อันนี้เห็นไหมเจ็ตสกีมาเขามากันหลายลำนะคะมากันหลายลำเหมือนกินข้าวกันเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
อ๋อนี่ไงชนไปแล้ว
ใช่ลำอื่นไม่มีปัญหาแต่ลำเนี้ยพุ่งชน
อ๋อ ลำแรกผ่านไปได้เขาขี่ตามกันมา
เร็วไหมเจ็ตสกีที่ขี่มานี่
เร็ว เร็วมากนี่ไงลำแรกไปปั๊บลำที่สองนี่แหละคุณผู้ชมดูดีๆปึ๊บอันนี้ชนละ
เห็นไหมคะ ชนเลย
อืม
มีคำถามต่อมาก็คือน้องนักแสดงวัยรุ่นคนนี้ที่ขี่เจ็ตสกีพุ่งชนน่ะเอ๊ะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีภาพน้องคล่อมเจ็ตสกีอยู่แล้วก็ในมือถือกระป๋องเครื่องดื่มอย่างหนึ่งไม่รู้กระป๋องอะไร เดี๋ยวมิวมีคำตอบมาให้ว่าตกลงเมาไหมประมาทไหมหรืออะไรไหมนะคะทีนี้ค่ะ ทางฝั่งเจ็ตสกีก็คือเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเยอะ
ค่ะ
ก็ทางแฟนสาวกับแม่ของแฟนสาวก็บาดเจ็บนิดหน่อยก็นำส่งโรงพยาบาลแต่น้องนักแสดงวัยรุ่นที่เป็นคนขี่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรก็คือน้อง QP นายชิดดนัยนะคะเป็นคนขี่เจ็ตสกีทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าทางฝั่งเรือข้ามฟากที่เป็นเรือหางยาวน่าสงสารมากคือตัวคุณลุงอะค่ะที่เป็นคนขับเรือเนี่ยมีคนมาโพสต์ในโลกออนไลน์เยอะมากเลยว่าคุณลุงแกเป็นคนน่ารักมาก
อืม
ใจดีนิสัยดีผู้โดยสารที่ใช้บริการของคุณลุงเป็นประจำบางทีก็โทรคุณลุงรอหน่อยนะดึกหน่อยคุณลุงรอหน่อยนะบางทีนั่งอยู่บนเรือใช่ไหมคุณลุงมีโทรศัพท์ดัง คุณลุงแกไม่รับนะ
ค่ะ
คุณลุงบอกผู้โดยสารว่าอ้าวไม่เป็นไรขับเรืออยู่เดี๋ยวอันตราย
นะแกต้อง safety ให้ผู้โดยสารนะเนาะ
อย่างเงี้ยฝนตกรับผู้โดยสารกลางค่ำกลางคืนผู้โดยสารให้เงินแบงค์ร้อยแกบอกอุ้ย100แพงไป ลุงเอาแค่ 40คือลุงแกเป็นคนใจดีมากน่ารักมากแล้วก็พอมาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะหลายคนก็โพสต์ในโลกออนไลน์แสดงความอาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนผู้โดยสารผู้หญิงอะค่ะก็จมน้ำเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะคะตัวสามีออกมาให้ข้อมูลสามีชื่อว่านายมงคลสวัสดิ์อายุ48ปีค่ะบอกว่าโอ้โหคือภรรยาเนี่ยกระเด็นตกน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ผมเนี่ยมาด้วยกันผมรอดแบบหวุดหวิด ก็คือผู้ชายอีกคนที่อยู่บนเรือ
ค่ะ
รอดหวุดหวิดเลยนะคะทีนี้จากการตรวจสอบค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของน้อง QP ที่เป็นคนขี่เจ็ตสกีลำนี้นะคะปรากฏว่าไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่เรือเจ็ตสกีเนี่ยไม่มีใบอนุญาต
จริงๆต้องมีนะทางน้ำยังไงก็ต้องให้ถูกต้องนะคะ
ต้องมีค่ะ ทีเนี้ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นคือยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีอะไรแต่ไม่แน่ใจว่าลักษณะแบบนี้มันอาจจะเข้าข่ายประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่นะคะทีนี้ค่ะตัวคุณพ่อของน้องคิวพีคุณพ่อบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ยโอ้โหสภาพจิตใจย่ำแย่มากน้องรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเสียชีวิตทั้งสองคน
อืม ใช่
และคุณพ่อบอกว่าปกติก็ขี่เจ็ตสกีกันอยู่แล้วและน้องไม่ได้ขี่เร็วคุณพ่อบอกนะ บอกน้องไม่ได้ขี่เร็วแต่ไม่แน่ใจว่าภาพในกล้องวงจรปิดจังหวะที่เกิดเหตุเนาะ
มันดูเหมือนเร็วเนาะ
มันดูเหมือนเร็วทีเนี้ยเรื่องของเจ็ตสกีตอนแรกมันมีข่าวในโลกออนไลน์ว่าเจ็ตสกีที่น้องขี่เนี่ยราคา7ล้านบาท แต่มีการออกมาแก้ข่าวแล้วนะคะว่าไม่ใช่เจ็ตสกีราคาแพงอะไรเจ็ตสกีลำนี้ราคา 700,000
อืม
ทีเนี้ยทางคุณพ่อของน้องบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดทุกอย่างจะรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะทางด้านของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ยค่ะญาติก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางน้ำที่เกิดขึ้นนะคะก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาตกลงไปคือ มันยากมากนะต่อให้คนว่ายน้ำเก่ง
จริงคุณผู้ชม
ก็ยากนะคะ
กำลังจะบอกเลยว่าต่อให้คุณว่ายน้ำเก่งขนาดไหนไปเจอน้ำเชี่ยวๆแล้วกระแสใต้น้ำกับด้านบนมันไม่เหมือนกันเลยนะจังหวะตกลงไปต่อให้ว่ายน้ำเก่งก็ยังไม่รอดเลยแต่เนี่ยมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็เสียชีวิตจนได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ก็เดี๋ยวรอทางตำรวจสภ.พระประแดงนะคะก็จะดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรอย่างไรหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดเชื่อว่าทางฝั่งน้องที่ขับเจ็ตสกีเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดเหมือนกันแต่ก็ เอาไว้เป็น อุทาหรณ์กับชีวิตเลยอ่ะ
ใช่ใช่